May benefit from games.
Realm of Tales โลกของเรียมนี้เต็มไปด้วยนิทานต่างๆมากมายเล่าจนรุ่นสู่รุ่นรีบออกเดินทางได้เลย
เจ้านายว่าไง
จนกระทั่ง5เรื่องราวในตำนานถูกปลดปล่อย Skygrid Hardcore ยกเว้นเรื่องของเขาเอง พุดเอ้ยเราตกอยู่ในที่นั่งทำลำละกันลัก ทำกรรมลำบาก แรงดีๆครับ ฉันว่าฉันพาแกขึ้นด้านบนไม่ไหวว่ามังคุด เอาไว้ว่าฉันจะพาแกอยู่ด้านล่างแล้วกันว่าให้สับสนทิศทางเฮ้ยมีชั้นใต้ดินด้วยเหรอ โอ้คุดฉันไม่ห่วงแกแกคุดขับพุ่มขับพุ่มขับพุ่ม นี่ห้องอะไรไม่รู้คุดเฮ้ยเดี๋ยวคุด เราอ้อมไปก็ได้นี่ ไปคุดทางนี้คุดทางนี้คุดขับพุ่มเร็วๆสิมาขับผมขับผมขับผมอะไรเนี่ยฮะจะขัดผมเหรอ ไม่กับผมผมติดครับ เร็วๆเลยเร็วๆเร็วเลยเร็วเร็วกับปุ้มแคบไปไหนครับ แคบไม่แคบไม่รู้แต่ที่รู้คือโล่งมากมาเร็ว ไป ฉันรู้สึกลางสังหรณ์สังเห่าไม่ได้ดีไม่ดีเลย เดี๋ยวต้องอ้อมไปรู้สึกว่าทางกลับบ้านเราอยู่ตรงนี้นะคุณนะกับปุ้ม โอ้เจออีอะไรไม่รู้ โอ้โหเจอเพื่อนแกด้วยเฮ้ย มาตามมาตามมา เดี๋ยวนะ ถ้าเกิดเดี๋ยวไปทางนี้ดีกว่า ถึงตรงนี้จะปลอดภัยกว่าคุดมาเร็วกับปุ้มนั่นแหละดี เขานี่แหละจะได้ไปเล่าให้แจฟัง เดี๋ยวนะคุดฉันรู้สึกแปลกๆแฮะ โอ้ยพันพลือครับ ไม่พลือไม่พลือครับมันอะไรบินต่อหน้าไม่รู้ บ้านเราอยู่ฝั่งนู้นใช่ไหมคุดกับปุ้ม ด้านล่างเป็นซับเวย์ โอ้ยนี่ โอ้แถวนี้มีแมคคาโลด้วย กับปุ้ม โอ้ยพูดแต่ครับผมครับผม คุณฉันว่าแถวนี้แหละกับปุ้ม Follow me bitter ich weiß แม่พูดเป็นเรื่องเราอะ ถึงแล้ว ถึงบ้านแล้วละ โอ้โห โอ้โห คุดกลับเว้ย แม่แถวบ้านมันก็เล่นแล้ว ทำไงเนี่ย โอ้โหแค่เข้าเขตบ้านปุ๊บปุ๊บดูนะดูนะคุดดูนะแล้วอยู่ครับดูนะดูนะคุดนะดูนะโอ้จะฮึบเออจะฮึบฮึบเออจะออกปุ๊บคุดเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ออกเว้ยขับปุ๊บ ขับปุ๊บเดี๋ยว ฉันว่ามันอยู่แถวนี้แหละ นี่ไงมืดทันทีเลยเข้าปุ๊บ รีบเข้าบ้านเลยคุดตามมากับปุ้ม เร็ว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 ด่วนเลยด่วนเลยฉันกลัวอะไรลอยเข้ามา บนหน้าฉันคุด กับปุ้ม ทางนี้ทางนี้เข้ามาโอเค ลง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  โอเค โอ้โหเกือบตายแล้วแจ้
อะไรเจ้านาย
แจ้อยู่ไหนเนี่ย
ผมอยู่นี่
ซ่อนเลยนะ
ผมได้ยินอะไรไม่รู้ปึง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 
ไอ้พวกไอ้นี่สิมันมาละ
ใครมา ญาติเจ้านายอ่ะ
ไม่ใช่สิญาติห่างๆอย่างห่วงๆมั้งซอมบี้ดิมันมาบุกแล้ว ฉันต้องรีบแล้ว
เจ้านายอาหารอาเหอเรายังไม่เตรียมพร้อมอะไรเลยนะ
นั่นสิ ศึกครั้งต่อไปเรามีหวังเดสมอลเล่แน่ ที่แน่เราต้องหาอะไรแล้วล่ะ กับคงกับข้าวก็ไม่มี เดี๋ยวคุดกับปุ้มโอ้โหตกใจเลยเดี๋ยวฉันต้องหาอาหารแล้วล่ะ เอาไอ้นี่ไปด้วย เหล็กเลิกอะเหล็กเลิกอะเหล็กลกเหล็กลกเหล็กลก ถ้าเราเดินไม่ถ้าเดินไปอีก2 3 9ถ้า9 1 9 9 2เท่าไหร่เนี่ย93ได้เท่าไหร่กูกลับ9 9ไปไหนเนี่ยนี่9ตกลงไปแล้วเนี่ย โอ้ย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 คุดคุดคุดใจเย็น เอางี้เดี๋ยวฉันทำ shovel พลั่ว ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราจะได้ไป ขุดแถวบ้านไปหลังบ้านก่อนดีกว่าซอมบี้พวกมันคือฉัน ว่าพวกมันคงจะ มาแถวบ้านเราแล้วล่ะ กูดดื้อจังเลยเนี่ยโอ้ยกูดเอ้ย กูดแกคุดชักกระตุกวะเนี่ย โถ่เอ้ย ไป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  ไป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 ต้องผลักใช่ไหมเนี่ย โอเค ฉันลองดูนะโอ้โหมีแต่ทรายอุ้ยอุ้ยเจอถ่านเฉยเลย คุดป้องกันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราตั้งปรับให้คุดเป็นนี่ก่อน คุดนะคุดนะคุดต้อง โอเคคุดก็ป้องกันอยู่แล้ว โอเคเราเก็บอีก7โอเค รอหน่อยนะคุดนะ วันนี้เราต้องได้เสบียงเสเบิงฉันต้องทำเกราะให้ได้ก่อนไม่งั้นฉันตายแน่ๆกับป้ม ฉันขุดอยู่ฉันกลัวอะไรมาขุดกับฉันด้วยเธอ คิดว่างั้นไหมเธอ ไปดีกว่าเธอไม่ตอบโต้ฉันไปไปไปขุดกับป้ม ไปเรากลับดีกว่ากับป้ม ฉันต้องพานายฝึกฝนอีกเยอะเลยนะคุดนะกับป้ม แต่เราจะไปตรงข้างหน้าไม่ได้แล้ว เพราะว่าพวกมันยึดที่ของฉันไว้หมดแล้ว เราคงต้องได้แค่ เฮ้ยเดี๋ยวนะเมล็ดฟักทองเดี๋ยวฉันคุ้นๆว่าฉันได้เมล็ดฟักทองไหมอะ เมล็ดฟักทองหายไปไหนคุณ มารู้ครับ อะไรนะ แล้วมันหายไปได้ไงอะเซ็งเลยต้องตามหาเมล็ดฟักทองใหม่อย่างนั้นเหรอโถ่เอ้ยคุด เดี๋ยวฉันฝากของก่อน ไปคุดเดี๋ยววันนี้ เราจะไปโจมตีมันกลับกันกับผม ไป ประตูเยอะเหลือเกินวายฉันไปไม่ได้โทษที มาออกทางนี้คุด วันนี้เราจะให้มันรู้ที่อยู่ของบ้านเราไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องอ้อมก่อน อ้อมโลกเราต้องไปผ่านไปพาคารนะคุณนะกับปุ้ม ก่อนอื่นผ่านแกเอาแกไปตรงนี้ให้ได้ก่อนมานี่โอ้ชัดเจนเลยมันรู้ตำแหน่งกันแล้ว โอ้กำนะไม่คุดเร็วรีบเลยกับปุ้มเร็ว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  รู้ตำแหน่งแล้ว โอ้ my god my god my god โอ้ยมีโอกาสเสี่ยงตายสูงมาก คุดเร็วๆกับปุ้ม โอ้ยคุดมาเร็วมาเร็วมาเร็วแกจำที่นี่ได้ไหมจำได้ครับ เนี่ยที่ฉันเจอแก โอ้ยคุดเอ้ย เราส่องก่อน ฉันกลัวว่ามีอะไรหล่นบนใส่หัวฉันอะ เวลานี้คิดถึงพี่จอนมากเลยเนี่ย พี่จอนโอคอนเนอร์ คุดเดี๋ยวเราต้องไปปราบอัศวินเราร้ายแล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยู่ขืนอยู่อย่างนี้ต่อไปแล้วก็ นายไม่มีวันแข่งโอ้โห โอ้โหโอ้โหคุดมันรู้แล้วกระป้อมกระป้อมเพนคุดกลับกลับกลับ เร็ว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 โอ้โห งานเข้าแล้ว เฮ้ยเตรียมตัวป้องกันบ้าน เตรียมตัวป้องกันบ้านระดับหนึ่ง วิ่ง โอ้ ต่อไปมันคงจะนี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เขตนี่มันหายไปแล้ว เขตตรงนี้มันหายไปแล้วเขตตรงนี้มันหายไปแล้ว เฮ้ย โอเคเราต้องไปด้านหลังคุณ โอ้โหอยู่ที่ไหนมันส่ง UAV spotted เรา ไปไปไปคุดเราต้องไปทางนี้เราต้องหาเสบียงทางนี้คุด มาเลยมาเลยคุดกลับป้อม เราต้องเดินไปหาเสบียง ด้านหน้า ฉันหวังว่า ความหวังคือยาสำหรับเราตอนนี้ เอ๊ะฉันเห็นเค้กคุด เห็นเค้กโอ้โหโอ้โหโอ้เค้กใครไม่รู้โอ้โหโอ้ที่นอนที่นอนโอ้ที่นอนโอ้โหที่นี่คือบังเกอร์ชั้นดีของเราเลย โอ้โหเยี่ยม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  แล่มเลยครับร้อยอย่างแรงครับอะไรลอยเค้กเหรอไม่ครับ ช่วยความช่วยความงามครับ ฉันว่านะ ถ้าเราเป็นไปได้เราจะต้องพาแจ้มอยู่ที่นี่เราต้องย้ายบ้านจากตรงนั้นมาอยู่ที่นี่ เดี๋ยวเราลองไปสำรวจกันก่อนคุณกับป้อม ฉันรู้สึกว่ามันเหมือนใกล้กับจุดเกิดเหตุอันแรกที่อุกกาบาตมันหล่นเหลือเกิน ฉันว่าใช่นะ ในบ้านขบวนการหลากสี Power Ranger เลยมันเนี่ย Power Ranger ฉันว่านะ ฉันแค่ physical ใช่ physical แปลว่าอะไรครับแปลว่าคึก เราเดินมาไกลพอสมควร อย่าลืมนะทางกลับบ้านของเราคือด้านหลังหันหลังกลับ โอเค ที่นี่อาจจะเป็นที่เก็บเลเวลของนายก็ได้ กับป้ม มาโอเคคุดมา ในเมื่อเราเจอศัตรูแล้วฉันว่ามันคุ้นๆนะแถวเนี้ยโอ้โหชัดเลย แถวนี้แหละคุดกับป้มโอ้โหคุดนั่นไง คือตรงนั้นอะเป็นที่อุกกาบาตจุดแรกคุดไม่เป็นไรไม่เป็นไรสองตัวสู้ไหวเอ้าคุดโจมตี คุดเอาเลยครับกับป้มกับป้มกับป้มลมป้มลมป้ม มาช่วยฉันก่อนเร็วคุดคุดคุดกับป้มกับป้มผมอีดุดแลอีแลเจ้านาย ดีมากคุด ฉันรักนายจริงๆนะ เราต้องแบ่งปันอาหารกันแล้วล่ะกับป้มไม่ปลื้อกับ มาตามมา นี่แหละนี่แหละนี่แหละจุดเกิดเหตุอันแรกคุด โอ้โห สวยแล้วตรงนั้นก็ฝั่งนู้นฝั่งนี้ตรงกันข้ามกันเลยเหมือนเราอยู่จุดศูนย์กลางเลยคุดเอ้ย น้ำตาจะไหลขอแชร์นะคะนั่นไงอ่ะคุดจัดการกับป้มพวกกันเองนู่นนู่นโอ้โหตรงนั้นน่ะยืนเป็นขบวนเลยเวล8แล้วเหรอดีมากกับป้ม โอ้ย มา นั่นไงนั่นไงนั่นไง โอเคโอ้โห นับก่อน1 2 3 4 5 6 7 8คุดไหวไหมไหวครับ แต่ฉันไม่ไหวนะฉันฝากด้วยนะกับป้มอ้าวคุดไปแล้วเว้ยไปแล้วโอ้ยเจออุ๊บอุ๊บคุดคุดนั่นแหละคุดดีมากคุด เดี๋ยวฉันต้องลงน้ำก่อน โอ้โหโอ้โหโอ้โหคุดคุดคุดโอ้มีการดักด้วยนะมีการดักด้วยนะ โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่คุดคุดคุดต้องไปช่วยคุดแล้ว คุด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  เฮ้ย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 เลยเฮ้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 ยเลยเฮ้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 ยเลยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดินมาไกลมากแล้ว คุณจะเป็นยังไงบ้างไหมเนี่ย คุด โอเคโอ้โห โอ้ยฉันขอบคุณนายขอบคุณพระเจ้ามากๆกับป้อม เป็นยังไงบ้างเนี่ยโอ้โหเกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้วเนี่ยคุด มาเราจะจัดการมันใต้น้ำคุดไหวนะ ไหวครับ คุดลุยเลยเดี๋ยวฉันจะว่ายน้ำ พร้อมนะคุดนะกับป้อมเฮ้ยจะฮึบฮึบมาเลย ลาก่อนนะหนู นั่นแหละนั่นแหละดีดีมาก ดีมากดีมากดีมาก โอ้จะขาดอากาศหายใจ คุณจัดการมันคุณจัดการมันทีละตัวทีละตัวกับป้อม กับป้อม นั่นแหละคุดนั่นแหละคุดโอ้โหอยากย่ายหล่นอยากย่ายหล่น เอาสูดอากาศฮึบโอ้โหคุดนั่นแหละครับนั่นแหละนั่นแหละค่ะโอ้ยเฮ้ยเอาสักอย่างว่าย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  อุ้ยอุ้ยอุ้ยถอยไปถอยไปถอยไป คุดโหดคุดโหด คุดโหดคุดโหดสูดอากาศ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 ครับสูดอากาศ คุดเราไม่มีวันตายอยู่แล้ว อะไรอาหารเพื่อคุดอาหารเพื่อคุด เกือบแล้วเนี่ยเกือบแล้วเนี่ยดีนะไมเคิลเฟลสอนไว้วิธีการว่ายคือท่ากบกับท่าฟรีสไตล์พร้อมกันจะได้เป็นท่าเขียดมันก็อันเดียวกันแหละเฮ้ย เอาคุดจัดการคุดจัดการเร็วกับป้มเป็นไรล่ะอ๋อจัดการตัวนั้นอยู่เอาเลยคุดเอาเลยคุดตัวนี้ตัวนี้ด้วยคุดนั่นแหละคุดดีมากดีมาก ตัวนี้ตัวนี้ตัวหนึ่งคุด โอ้ยกับข้าวกับข้าวเต็มเลยคุด ปลอดภัยแล้วคุดกับป้ม ตายละตาย มาสู้ๆคุดกับป้มตัวสุดท้ายแล้วคุดตัวสุดท้ายแฟนสวยกับป้มแฟนป้มต้องรออย่างแรงครับ แฟนนะแหมโอเคมากับข้าวกับข้าวกับป้มเอาไปเลยไปคุดกับป้ม เอ้ยกันเราต้องแบ่งกันกินแล้ว คนละตึกสองจึก ก่อนอื่นฉันจำได้ว่าฉันตายตรงไหนคุด แถวเจ้าลีครับ เจ้านายครับว่าไงตอนเช้าผมคิดว่าเราต้อง ไป สำรวจ ในถ้ำนะครับ โอ้คุดฉันเห็นซากของเราแล้วกับป้มโอ้โหโครงกระดูกฉันตายยังไงเนี่ย นอนตายไม่มีชิ้นดีเลยดีนะยังมีของอยู่ เราต้องฝังตัวของฉันแล้วนะตัวของฉันในอดีตเนี่ย ไปดีเถอะนะคนดี เอาคุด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 อย่าไปตีศพฉันคุดอย่าคุด คุดกลับคุดไม่เอาคุดเศร้าเศร้าคุด คุดไม่เอาเอานู่นนู่นนู่นศัตรูที่แท้จริงอยู่นู่นคุดไม่ใช่ศพฉันคุดนู่นคุดไม่ใช่ศพฉันคุดตัวนี้คุดคุดตัวนี้คุดโอ้คุด กำละ คุดคุดคุดนั่นแหละคุดเออดีมากคุดนั่นแหละคุดศพนั่นแหละศพฉันจะไปตีคุด นี่มันตีตัวที่แท้จริงมันอยู่นี่ เอาเลยคุดเอาเลยกับป้ม ตีศพ คุดเวล10แล้วคุดเวล10แล้วคุดเวล10แล้วคุดเวล10อย่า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 โอ้โอ้ ยิบเลยยิบมันเลยโอ้ยเอาสิเอาสิกดดูเลยเอาสิเอาสิมามา เมาจะพังวันนี้แหละมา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 คุดชักช้าจริงๆเลยกับป้ม โอ้ย กินก่อนกินก่อน มาทำไมให้ไอ้บ้านนาน้องไม่ต้องกลับขึ้นมา คุดคุด คุด นั่นนะคุดดีมาก โอ้โหเหนื่อยว่ะคุด โอ้ยหิวไหมหิวกับ เดี๋ยวฉันขอกินก่อนนะ กับป้ม โอ้ยเกือบแล้วคุดเอ้ยเกือบแล้วไหนเวลเท่าไหร่แล้วดูสิ ขาดอีก2นะคุดนะขาดอีก2นะนายก็สามารถเกิดได้แล้ว เขานี่แหละเราจะได้ไปบุกตะลุยกันทุกทิศแล้วเราก็ไม่กลัวอะไรแล้วคุดกับป้มฉันบอกเลยก่อนนะศพฉันนะคุดนะห้ามตีศพฉันกับป้ม โอเคเราได้แต่อยู่แถวเนี้ยคุณ เพราะถ้าเกิดว่าเขาใกล้อีกแม้แต่นิดเดียวแล้วก็มีหวังเรา โดนพวกมันเจาะระบบ แน่นอน ก่อนอื่นมันจะเจาะสมองฉันก่อนเนี่ย อันตรายอันตรายจริงๆเลยกลับนะคุดนะกลับป้อม เปรียบกับพี่เป็นแค่คนน้อย น้อยรักน้องเพียงไหนเฮ้ยคุดโอ้โห เราเจอวัวกับป้อมวัวครับทำไมอ่ะ เฮ้ยเออใช่ใช่ใช่โอ้ยแถวนี้มีวัวแถวนี้มีวัว เวลาฉันฉันจะได้เอาถังนมถัง เติมนม ถังเติมนมเท่านั้นแหละ เราจะได้ <laughs> เนื้อซอมบี้เหรอ <laughs> ไอ้ผิดต้องจิ้มแว่น เนื้อซอมบี้เหรอ <laughs> เราได้กินอิ่มหนำสำราญนะคุดเลยกับป้อม คุดฉันว่านะเราต้องย้ายบ้านมาอยู่แถวๆนี้แล้วล่ะ แถวตรงนั้นมันอันตรายเกินไปเพราะมันใกล้เพราะมันรู้จุดตำแหน่งสปอตเราแล้วกับป้อม โอเคฉันว่าสิ่งที่ต้องเอาติดตัวมาก็คือเหล็กแล้วก็ถ่าน แล้วก็ตรงนี้ก็มีไอ้ที่นอนละ เดี๋ยวจะพาแจ้มอยู่แถวนี้ก่อนแล้วก็นี่คือ base นี่คือ base ต่อไปของเรากับป้อม คุดยังไม่ให้อยู่ตอนนี้คุด ไปตามมาตามมา อีก2คันอีก2เท่านั้นคุดอีก2ครั้งนายก็จะได้เป็นอมตะคุด คราวนี้ละ <laughs> เดี๋ยวฉันต้องเอาของก่อนนะเตรียมของเตรียมอะไรก่อน โอเคเอาของไปคือเหล็กหนังสือเอาไปเขียนเนื้อเรื่อง ไม้แล้วก็อันนี้ด้วยสำคัญเลยอันนี้ก็สำคัญอันนี้สำคัญ อันไหนสำคัญอีกอันนี้สำคัญเอาไปปลูก อันนี้ก็สำคัญสำคัญ อันนี้ก็ มาขุดกับป้อม ต่อไปฉันต้องลากแจแล้ว มีฐานอยู่นี่โอเคเราเก็บฐานได้พอสมควร ขุดตามมากับป้อม แจ้
อะไร
ไปเราต้องไปเดินทางกันแล้วอ้าวนี่เชือกอยู่นี่ตกใจ
ก่อนไปผมขอกินอะไรหน่อยได้ปะ
เอาไปเลยไปเลย ให้เต็มที่เต็มที่กับชีวิต โอ้เสียดายมากเลยฉันอุตส่าห์ทำไอ้นี่ให้มาแจ้ไป
เจ้านายจะไปไหนอ่ะ
จะไปที่ที่เราต้องไปกัน
แล้วที่ไหนล่ะ
มันไม่ใกล้ไม่ไกลเร็วๆนี้ใกล้ๆไม่ไกลไม่ไกลเอาแจ้ มาได้ไหม
มาได้มาได้
แล้วโอ้โหคุดเอ้ย คุดเร็วๆคุด กับป้มเร็วๆนะเร็วๆนะ เดี๋ยวฉันพาแจ้ไปก่อนกับป้ม แจ้ตามมาเร็ว
ไม่
เร็วๆเร็วๆเดี๋ยวไอ้ คุดเดี๋ยวมันคุดตามมาได้อยู่แล้ว อ้าวแจ้อีกนิดเดียว อุ้ย
มันมาได้ไงเจ้านายมันเป็นผีเปล่าผมจะจิกตาแตกมันเลย
อย่าใจเย็นๆแจ้ใจเย็นๆมันพื้นแล้วอ่ะฮะลองแว่นเลยออกมา
มันจะหลังแหวนผมไม่มีแหวนแต่ผมไม่ใช่กอลัมเฮ้ยผมจะจิกตามันนะมันวาร์ปมาหาผมอ่ะ
ใจเย็นๆแจ้เขามีความสามารถพิเศษด็อกเตอร์ได้กล่าวไว้ว่ามันสามารถวาร์ปได้
ด็อกเตอร์ผมไม่สนใจแต่มันทำให้ผมตกใจผมจะจิกตาแตกมันผมจะจิกมันตาแตกเลยเจ้านาย
นี่เราต้องอยู่กันอย่างสันติ
สันติที่เป็นดาราเปล่า
ดักแกนะแกเดี๋ยวกลับบ้านว่างๆเดี๋ยวถ้าจบเรื่องนี้เดี๋ยวฉันจะพาแกไปดูบุญชูตั้งแต่ภาคแรกเลยเอาไหม
น่าสน
อ่ะโอเคนี่บ้านใหม่ของเรา
ครับ
ก่อนอื่นเดี๋ยวเพื่อความมั่นใจแล้วขยับมานิดนึงเอาเฮ้ยขยับมา ทางนี้ทางนี้แจ้ทางนี้
ผมยังไม่หายข้องใจกับเรื่องที่มันวาร์ปนะ
ทำไมอ่ะ
ก็มันทำผมตกใจ
โอ้ เดี๋ยวแกก็ชินฉันนะฉันต้องตกใจก่อนแกอีกมันว้ามาปุ๊บฉันตกใจกว่าคนใครใครเลยนะ
จริงเด้
อ้าวจริงสิ
อันแน่หรือ
อันแน่สิ
อะจริงหรือ
อ่ะจริงสิถามอีกรอบก็โดนตีแน่
ไม่ถามแหละ
ไปไหนแจ้
ผมอยากออกไปข้างนอก
แกนี่สมองแกคิดด้วยอะไรเนี่ยฮะ
ทำไมอ่ะคนเขามีสมองเขาก็อยากคิดได้เขาอยากไปข้างนอกบ้าง
ฉันไม่ให้แกไปแจ้
ทำไมคุดเข้าไปได้
คุดก็คือคุดแจ้คือแจ้เข้าใจไหม
ไม่เข้าใจไม่เก็ต
โอ้โหนั่นไงคุดกับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอนอนตรงนี้ก่อนกับผมได้เลยครับ โอเคนอน sleeping สิโอเค เสือแซดแซดแซดเอ้ยมันพอผ่านพอพึ่ง แซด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  ไป คุดตามมากับผม คราวนี้แหละ คราวนี้แหละ ไปไหนลงในน้ำคิดว่าจะถูกนี่ได้เหรอ โอ้โหยิงใต้น้ำไม่ได้หรอก มัน slow เกินไป slow เกินไปไปคุดกับป้ม เดี๋ยวเราต้องไปจัดการซอมบี้พวกนั้นอีก ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาถังก่อนถังนี่สำคัญมาก ลืมถังได้ไงเนี่ยเราต้องตามหาพี่จอนด้วยนะคุดกับป้ม ที่เราต้องตามหาพี่จอนเพื่อเราจะได้รู้ว่าพี่เขาอยู่ไหนเขาต้องมีคำตอบกับนักวิทยาศาสตร์ ที่ทำให้ฉันได้เจอแกกับป้มเดี๋ยวดีๆนะเดี๋ยวตกกับป้มอ่ะจัดการ เก่งมาก ฉันชอบนายที่นายเวลานายโจมตีตีอะไรนายก็แบบว่าเด้งดึงนะแบบว่าคึก เดี๋ยวตามหาวัวก่อน วัวอยู่แถวนี้กับป้ม วัว วัววัวอยู่ไหนโอ้วัววัว วัว
โอ้ยใครวะใครวะใครมาทำอะไรฉันน่ะ
ขอนมหน่อยนะ
ไม่เว้ยฉันเป็นตัวผู้ฉันมีนมที่ไหนล่ะ
แล้วอะไรอยู่ตรงใต้ท้องแก
อ๋อมันคือท้องส่วนเกินฉันกำลังจะลดมันอยู่นะเฮ้ยแต่มันตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยมันแมงมุมนี่หว่า
เจ้านายครับไอ้ผมกัดมันเลยไหมครับใจเย็นๆพุทธใจเย็น
เฮ้ยมันคึกวะเนี่ย เฮ้ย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 ทำไรอ่ะ
ขอแค่นมอย่างเดียวนะ
เฮ้ยแม่ให้ของรักของหวง
แลกกับ กระดูก
ฉันเป็นวัวไม่ใช่หมาจะกินกระดูก
แต่แถวบ้านมันชอบกินกระดูกเอากระดูกอ่อนมาให้ดีก็ดีนะอ่ะ
จืบว้ายมันเอานมฉันไปแล้ววันหลังฉันจะมาให้นมกับแกแล้วแกเป็นใครฉันขอชื่อแกหน่อย
ฉันชื่อว่าเพล
ชื่ออะไรวะชื่ออ่านไม่ออก
ฉันชื่อเพล พูดสิ
จะชื่อเพล ปากไว้ก่อนเธอฉันไม่ให้กินนมแล้ว
ไม่เป็นไรแค่ครั้งนี้ครั้งเดียว ดีนะโชคดีนะที่นายเอ้าคุดกับป้อมโชคดีนะที่นายไม่ไปกัดเขา ถ้ากัดแล้วแย่เลยแล้วไม่มีนมให้กินนะซวยเลยนะ โอเคแถวนี้แหละ เราต้องรอสักประมาณ2 3 4 5 6 วิ ก่อนที่พวกมันจะมาอีก ฉันว่าแถวนี้ก็มีที่ให้ขุดเยอะแยะเลยเนี่ย เฮ้ยมันรางรถไฟตอนแรกนี่นะ นี่แหละบ้านฉันอยู่นี้นะ ปกติฉันอยู่กับครอบครัวกับผม มันนั่นไง ขุดกับผม เตรียมตัวนะ มันรู้แหล่งแล้วละ ก่อนอื่นเราต้องหาตำแหน่งมันก่อนนู่นมันอยู่นู่นมันอยู่นู่น พอเรารู้ตำแหน่งมันแล้วมันรู้ตำแหน่งเราแล้วปุ๊บมันก็จะปล่อยสิ่งที่เล็กๆที่เรียกว่าอันที่เรารู้แหละกับปุ้มเราต้องวนอยู่รอบๆเขาก่อนกับปุ้ม มันจางหายไปรวดเร็วมาก แต่มันก็ยังไม่หายสนิทโอ้ต้องออกมาก่อนโอเคก่อนโอเคก่อนเร็วๆคุดเร็วกับปุ้ม โอ้ย ฉันมองไม่เห็นมันเลยอ่ะ โอ้ย ถอยถอยถอยกับปุ้ม เดี๋ยวเราต้องตั้งแคมป์ตรงนี้ก่อนคุด เราจะได้เผชิญหน้ากับมัน เราต้องตั้งแคมป์แถวนี้เลย โอเคตั้งแคมป์ตั้งแคมป์เอาไม้ตรงแถวนี้แหละเอาไม้แถวนี้เอาไม้แถวนี้ มา เราสร้างแคมป์กันตรงนี้ ปักหลักตรงนี้เลย โอเคเสร็จแล้วเราก็ต้องการไม้นี่ทำ shovel ด้วย ขุดเฝ้าไว้ด้วยนะกับป้ม เราต้องทำ barricade ป้องกันไว้ก่อน ระดับหนึ่ง เราต้องบล็อกทาง เยี่ยมเลยเยี่ยมเลย โอเค ฉันมองไม่เห็นอะไรเลยนั่นมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว มันจับกลุ่มกันแล้ว โอเค เราหลบตรงนี้เราคงไม่เป็นไรคุดกับผม หรือเปล่านะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันปล่อยมาแล้วมันปล่อยมาแล้ว ฉันอยากทดสอบผลงานของฉัน ว่าฉันจะโดนไหม ไม่น่าโดนนะคุณนะ ไม่น่าโอ้ยไม่น่าโดนไม่น่าโดนอ้าวคุด คุดกับผมกับผมกับผมกลับดิคุดโอ้โห damage แกโดนแรงมากคุดเลยกลับเลย นายเกือบตายแล้วนะ โอ้ยขอโทษกับ โทษทีกับเจ้านาย เร็วๆเลยเร็วๆเลยเร็วๆเลยโอ้โหมันตามมาอีกคุดมันตามมามันคุดมันตามมากับป้อมกับป้อมเร็วสิเร็ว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  แย่แล้ว โอ้ฉันต้องออกหาอาหารให้นายแล้ว ทางนี้คุดทางนี้กับป้อม ยิงสิ เอ้ายิงคุดจัดการ โอเคคุดถ้าเกิดมันถ้าแกได้อีกหนึ่งปุ๊บ ทุกอย่างก็จะโล่ง แล้วนายจะไม่เป็นอะไรคุด อีกหนึ่งอันเท่านั้นคุด โอเคตรงนี้คุดตรงนี้ โอเคตรงนี้คุดกำลังดีเลยคุด ตรงนี้กำลังดีคุด คุดจัดการเลยกับผม ดีมาก อ่ะ โอเคฉันต้องให้นายกินก่อนเพราะนายสำคัญมากคุด มาหาฉันสิซอมบี้ มาแล้วมาแล้วคุดมาแล้ว โอเค โอเคคุด โอเค เอาจัดการมันคุดกับผม อีกหนึ่งครั้งเท่านั้นคุดอีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งอันเท่านั้น ดีมากคุดเขานี่แหละ อัปเกรด เขานี่นายเกิดได้แล้วเอาลุยมันคุดกับผมเอาเร็ว เดี๋ยวเราต้องไปลุยบอสกันแล้วคุดเอ้ยโทษโทษโทษเกือบโดนคุดละ วันนี้นายทำได้เยี่ยมมาก ต้องพักผ่อนแล้วล่ะ เจอกันพรุ่งนี้คุดกับผม โอ้ฉันควรจะเสียดายไปนะคุดนะ โอ้ยเพดาน